โอเคไหมคะ ปิดยังคะ โอเค สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่การไลฟ์จับรางวัลรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ที่ได้จะได้เป็นเจ้าของทองคำนะคะ รวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทนั่นเองนะคะ บนแฟนเพจ Facebook ของศูนย์บริการ ISUZU หาดใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดถึง ยี่สิบสอง สาขาด้วยกันนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างของเรานั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สะดวกไปที่สาขาไหนเนี่ยสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเราแล้วก็เลื่อนดูแล้วก็ไปที่นั่นได้เลยนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลรายชื่อผู้โชคดีนะคะจำนวน เก้า รางวัลด้วยกันค่ะ ก็จะมีรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะจำนวน หนึ่ง รางวัลค่ะ แล้วก็รางวัล ห้าพัน บาท อีกจำนวน แปด รางวัลนะคะ ซึ่งคนที่จะได้มาเป็นเจ้าของทองคำเนี่ยก็คือลูกค้าของ ISUZU ของเรานะคะ ที่ทำการจองรถแล้วก็ซื้อรถ ISUZU ของเรานะคะ ภายในงาน Motor Show Hatyai สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวออยขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณทศพลวิเศษสุวรรณภูมินะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายกลุ่ม ISUZU หาดใหญ่ค่ะ สำนักงานใหญ่ขึ้นมาให้เกียรติจับรางวัลผู้โชคดีของเรานั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าคุณจะได้เป็นผู้โชคดีเป็นเจ้าของทองคำรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทจาก ISUZU หรือไม่คะพี่โก้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญจับรางวัลตรงกลางเลยนะคะ รางวัลแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการจับรางวัล ห้าพัน บาทนะคะจำนวน แปด รางวัลด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ รางวัล ห้าพัน บาทนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้แก่คุณนิกรหนุดละค่ะ คุณนิกรหนุดละนะคะ จากสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเลยค่ะ รางวัลที่สองนะคะสำหรับรางวัล ห้าพัน บาทนะคะ ได้แก่คุณสวทัศน์วิทยาประภากรค่ะ คุณสวทัศน์วิทยาประภากรนะคะ จากสาขาสงขลาค่ะ ค่ะ รางวัลที่สามค่ะสำหรับรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ มาจากสาขาสงขลาอีกแล้วนะคะ ได้แก่คุณ จามจุรีเพชรหัดค่ะ คุณจามจุรีเพชรหัดนะคะ รางวัล ห้าพัน บาท รางวัลที่สามค่ะ รางวัลถัดไปนะคะ รางวัลที่สี่ค่ะ โอเคค่ะ และรางวัล ห้าพัน บาท รางวัลที่สี่นะคะ ได้แก่คุณ สุภชัยมวยดีค่ะ คุณสุภชัยมวยดีจากสาขาระโนกค่ะ โอเคค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้ก็คือยอดจองของเราเยอะมากนะคะพี่โก้
ใช่ครับใช่ครับ
ใบจองโหเต็มกล่องเลยนะคะ ผู้โชคดีนะคะมาจากสาขาจะนะค่ะได้แก่คุณธนานาคสุขค่ะคุณธนานาคสุขนะคะผู้โชคดีรางวัลที่ห้าค่ะ โอเคค่ะต่อไปรางวัลที่หกนะคะสำหรับรางวัลทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ โอเคนะคะ และผู้โชคดีนะคะมาจากสาขาสเตค่ะได้แก่คุณ
สาขาสะเดาครับ
อ๋อสาขาสะเดานะคะขออภัยค่ะ นะคุณโกวิทฝาลีนนะคะคุณโกวิทฝาลีนค่ะถ้าอ่านชื่อขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รางวัล ห้าพัน บาทรางวัลสุดท้ายค่ะรางวัลที่แปดนะคะ โอเคนะคะได้แก่คุณ จริยาจินดาวงศ์ค่ะคุณจริยาจินดาวงศ์นะคะ
สาขาหาดใหญ่
มาจากสาขาหาดใหญ่ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการจับรางวัลในชื่อผู้โชคดีทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะเดี๋ยวพี่โก้คนนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาจากสาขาไหนนะคะโอเคมาแล้วนะคะ และผู้โชคดีนะคะมาจากสาขาหาดใหญ่ค่ะได้แก่คุณ เจนจิราเชนละลามันค่ะคุณเจนจิราเชนละลามันนะคะ นี่ค่ะ รางวัล ห้าพัน บาทเหรอคะ โอเคได้ค่ะ แล้วก็ห้ารางวัล ห้าพัน บาทอีกหนึ่งรางวัล
โอเคครับได้ครับ
จำหนึ่งหมื่นบาทอีกหนึ่งรางวัลค่ะ เมื่อกี้คือรางวัล ห้าพัน บาทรางวัลสุดท้ายโอเคค่ะ และนี่นะคะคือรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะหนึ่งรางวัลค่ะ มาจากสาขาหาดใหญ่นะคะได้แก่คุณ ปราณีเต็มแขกค่ะคุณปราณีเต็มแขกค่ะ โอเคค่ะ
นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ทำการซื้อรถ ISUZU ภายในงาน Motor Show Hatyai สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็ใครที่ยังอยากเป็นเจ้าของทองคำนะคะพรุ่งนี้ยังมากันได้อีกนะคะก็วันนี้นะคะสำหรับการไลฟ์สด Facebook ต้องขอขอบคุณคุณทศพลวิเศษสุวรรณภูมินะคะผู้จัดการฝ่ายขายกลุ่ม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ด้วยนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมาจับทองคำของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับโปรโมชั่นนะคะก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ ISUZU หาดใหญ่ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ